และทางตลาดก็ขอเน้นเตือนไปนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่นิดยำสดนะฮะ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าของตลาดนินจามาตะนะคะ
ก็ ไปเปยมาแล้ว วันนี้เงียบๆนะฮะพี่บอกมา
ขอให้ท่านใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือของท่าน
เพิ่งจะมีลูกค้านะครับ
ให้บ่อยอยู่เสมอนะคะ
ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพิ่งเลิกงานด้วย
เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจาย
ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายไกลนิดนึงนะฮะ
หากเจ้าหน้าที่พบนะคะ ว่าท่านใดไม่ใส่หน้ากากอนามัย ก็จะงดให้ท่านขายสินค้าโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้เป็นมาตรการที่ทางสาธารณสุขได้กำชับมานะคะ ก็ขอให้พ่อค้าแม่ค้า ใส่หน้ากากอนามัยกันทุกท่าน
ก็ยัง
ล้างมือของท่านให้สะอาดอยู่เสมอล้างบ่อยๆนะคะ
มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะฮะสำหรับร้านพี่นิดยำสด
และ ช่วย ให้ลูกค้าที่มาซื้อสินค้าของท่านเว้นระยะห่างลดการสัมผัส
ก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
เพราะว่าห่างหายไปหลายวันแล้วที่ไม่ได้เก็บมา
สำหรับลูกค้าทุกท่านขอความกรุณา
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
ผ่านจุดคัดกรองของทางตลาดนะคะ ให้เจ้าหน้าที่วัดอุณหภูมินะคะ
เงียบเลยพี่นิดพี่อีทบอกเงียบมาก
ให้สะอาดอยู่เสมอเพื่อความสะอาดได้มีจุดให้บริการเจลล้างมือ
อันนี้เป็นแซลมอน
อยู่ทุกจุดนะคะทุกจุดคัดกรองนะคะท่านสามารถล้างมือได้ตลอดนะคะบริเวณจุดคัดกรอง
แบบนี้ก็ชิ้นละ 100 บาทนะครับแล้วก็
และขอให้ท่านใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่
จะหั่น ยำให้
เข้าตลาดหรือทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ทางตลาดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
วันพุธก็เงียบเลยพี่
กับการตลาด
หายไปเยอะเลยเนาะ
ของทางสาธารณสุข
รอบนี้มันรุนแรงจริงๆ
ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด และขอให้ท่านเว้นระยะห่าง
แต่ตลาดนินจาก็ยังเปิดอยู่นะฮะแล้วก็มาตรการความปลอดภัยยังมีครบทุกอย่าง
เพื่อทุกท่านจะได้ปลอดภัยไร้เชื้อโรคนะคะขอขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ซาซาฮะลูกค้า
เอาข้าวโพดมะม่วงมาแล้ว
ยำแซลมอนครับ100 บาทครับตัวนี้ มีอะไรอยากสอบถามก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้ครับผมจะตอบเท่าที่ตอบได้นะฮะ อย่างว่าคนยังไม่เลิกงานด้วยพี่นิด ใจเย็น
โควิดรอบนี้มันแรงเนาะเหมือนรอบแรกอะรอบแรกคนไทยกลัวแต่รอบนี้คือว่าคนไทยติดเยอะ
รอบนี้มันแรง เนาะ
นะเนาะ
อันนี้แบบแยกน้ำ
รอบสองไม่โดนผลกระทบเท่าไหร่
ครับ
รอบนี้น่าจะโดนเต็มๆ ก็หนูดูสินินจาธรรมดายังมีคน
เงียบ เนี่ยฮะให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆเงียบจริง
ประกาศค่ะขณะนี้ เลยเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ชำระค่าน้ำค่าไฟขอเชิญที่สำนักงานค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะคะขอความกรุณานะคะช่วยชำระค่าน้ำค่าไฟที่สำนักงานก่อนเวลาขายของนะคะตลาดเปิดขายของกันเวลา4 โมงเย็นนะคะก็ทางสำนักงานให้เวลาท่านถึง6 โมงเย็นนะคะ
ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับลูกค้า
ท่านใดที่ยังไม่ได้ชำระค่าน้ำค่าไฟนะคะก็เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องมาชำระค่าน้ำค่าไฟก่อนขายสินค้า
ถ้าขายดีสุดตอนนี้ก็จะเป็นยำร้านพี่นิดนี่แหละฮะ
ขอเชิญที่สำนักงานนะคะทุกโซนค่ะโซนอาหารโซนแฟชั่นดีโซนแฟชั่นฟรีนะคะ ขอความกรุณานะคะช่วยมาติดต่อชำระค่าน้ำค่าไฟที่สำนักงาน สำหรับโซนคลองถมนะคะโซนคลองถมก็ติดต่อชำระค่าน้ำค่าไฟได้
แล้วก็ร้านหมูอีกร้านหนึ่ง ร้านหมูเดอะพ็อก
ชั่วคราว
ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านพี่นิดก็ขายดีเหมือนกันนะร้านนี้
ความกรุณาทุกท่านค่ะและขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าหลายๆท่านนะคะเป็นส่วนมากที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทางตลาดมาโดยตลอดนะคะ
พอพี่ฟ้าต้องโอบมากเลย
สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้มาชำระนะคะก็ขอให้มาชำระในเวลานี้ทันทีค่ะขอขอบคุณ
นี่ฮะโกยเข้าไป เป็นหมูสับ อย่างดีนะครับ วันนี้พี่อีทพักมือยาวๆเลยอะ <laughs> ยืนเตรียมเครื่องอย่างเดียวเลย <laughs>
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะฮะมีลูกค้ามาทยอยมาเรื่อยๆฮะ
เดี๋ยวหนูมาเอานะคะใส่ถ้วยไม่ใส่หัวหอมนะคะ ไม่เขียน นี่ยำเห็ดค่ะ
เป็นยำเห็ดเหรอพี่
ใช่
พ่อจะถามอยู่ <laughs> เห็นเห็ดเยอะมาก ยำเห็ด
ฝั่งด้านหน้าเลยค่ะ
น่าทานเหมือนกันนะครับ เห็ดรวม นี่ฮะอาหารทะเลหลักๆก็จะอยู่ตรงหน้านี้ก็จะมีปลาหมึกนะฮะหอยแมงภู่ กุ้งไข่ปลาก็มีนะครับ ไข่ปลาเรียวเซียวก็มีครับ ไข่ปลาหมึก หอยแครง ก็ยังมาเดินได้นะครับตลาดนินจาซื้อ สิ่งที่จำเป็นที่ต้องการใช้ต้องการทาน แล้วก็กลับไปทานที่บ้านก็ได้นะหรือทานที่นี่แล้วก็รีบทานรีบกลับเนาะ ยังไงก็ต้อง save ตัวเองเอาไว้ อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่นิด
60 บาทมั้ง
60 บาทเอง
เอายำรวมมิตรเส้นเนี้ย เป็นแก้วเหรอคะ ค่ะ เขาเรียกเส้นอะไรนะเจ๊ เป็นแก้วค่ะอ๋ออันนี้เขาเอาแซลมอนเส้นแก้วไข่แดงหมูยอเขาเอาแค่100 เดียวเดี๋ยวหนูบอกเขานะแซลมอนขายเป็นชิ้น ไข่ไอ้แมงดาเลย
แมงดาค่ะ
<laughs>
วุ้นเส้นรวมมิตรบวกเห็ด ไข่เยี่ยวม้า
ปกติคิวไม่ค่อยว่างนะครับที่นี่คิวปัก
ค่ะ
ก้มหน้ายำอย่างเดียวนะฮะ
เอาพิเศษใส่เห็ดเข็มกับไอ้นี่ด้วยนะขาไก่ ไอ้เห็ดเข็มขาไก่แล้วก็อะไรนะผักกระเฉดมีไหม ไม่ต้องหรอกแม่รู้ว่าเขากินแบบไหน
แต่ว่าลูกค้าประจำ
วุ้นเส้นรวมมิตรเห็ดผักกาดไข่เยี่ยวม้า ไอ้หนูอย่าเพิ่งไข่ใบเดียวลูกขอดู อันนี้หนึ่งถุงอันนี้หนึ่งถุงใช่ไหม
กำลังทวนเมนูกันอยู่นะครับตอนนี้
ผ่ามาลูกสามใบแล้วล่ะ มันติดกันไง กลัวเขาใส่ไข่เยี่ยวม้า
ลูกค้าประจำเยอะครับหลายท่าน ทานจนพี่นิดจำได้อะกินยังไงบ้างรสชาติไหนบ้าง
ผักกาด อันนี้ผักกาดใช่ไหมไม่ใช่ผักกระเฉดใช่ไหม กาผักกาด วุ้นเส้นรวมมิตรเห็ดผักกาด ผักกาด ใช่ปะ พี่กระหล่ำคืออะไร เออลูกค้าเขาไม่รู้
อาจริงๆพี่ใช้มะนาวสดอยู่แล้วต้องบีบมะนาวเพิ่มความหอมเหรอ
มะนาวอ่ะเราคั้นอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
อ๋อ
มันไม่หอม
ไม่หอม
แล้วก็ช่วงมะนาวแพงอ่ะพี่ก็ไม่ได้ซื้อเพราะมะนาวฟิตพี่ช่วงถูกมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ คือเดี๋ยวบางท่านสงสัยนะ จริงๆใช้มะนาวสดนะครับ
ช่วงมะนาวกระสอบละ400-500นี้พี่ก็จะคั้นใส่ฟิตไว้
อ๋อเราคั้นไว้
แล้วก็ขายเรื่อยๆก็จะฟิตไว้ตู้นึงซื้อไปขายไปซื้อไปขายไปก็จะเอาของที่ฟิตไปแล้วก็มาขายแล้วก็คั้นเก็บเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แต่ช่วงกระสอบละ1,700ถึง1,800อย่างนี้พี่ก็จะสต็อก พี่ก็จะใช้แค่สดแล้วก็เอาไอ้ที่ฟิตไว้มาใช้
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ลงแล้ว วันอังคารพี่ไปซื้อเหลือแค่1,400กระสอบ
1,400โอ้โฮ
500ลูกนะไม่ใช่กระสอบ 500ลูก
500 ลูก อืม
แต่ลูกมันใหญ่
ลูกใหญ่นะครับ คือบีบเพื่อเพิ่มความหอมแค่นั้นแหละ
ใช่อันนี้มันแค่เพิ่มความหอม
จริงๆมะนาวสดเหมือนเดิม
แต่มะนาวอ่ะคั้นแล้วฟิตเก็บไว้อ่ะได้หลายเดือน
อ๋อเป็นเดือนเลยเหรอครับ
โอ้3-4 เดือนพี่เก็บอ่ะ
โอ้เหรอครับ
ช่วงมะนาวอ่ะปีหนึ่งมันจะแพงอยู่ประมาณเดือน
อ๋อครับ
มันแพงทุกปี แต่อันนี้เริ่มลงแล้ววันอังคารพี่ไปซื้อมาแค่1,400อันนี้ก็ให้มันหอมเหมือนมะนาวอ่ะถ้าคั้นสดใหม่ๆมันจะหอม
ครับ เนาะ ครับ นี้ยำมันต้องมีหอมมะนาวเนาะ
ใช
เปรี้ยวมะนาวหอมมะนาว
่
เนี่ยครับอะปิดท้ายกันที่ยำตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นยำ ไข่เยี่ยวม้า ต้องใส่ไข่เยี่ยวม้าไว้ด้านบนนะไม่งั้นมันจะสีน้ำยำไม่สวย เดี๋ยว
วันนี้เส้นแก้วไม่
ไข่เยี่ยวม้าจะเละนะครับคนไม่ได้ ครับก็อย่าลืมครับมากินที่ ร้านพี่นิดยำสดนะครับที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีครับผมยังเปิดขายทุกวันครับ ไปกะปอก็ฝากกดไลก์กดแชร์ร้านพี่นิดด้วยครับสวัสดีครับ